พ่อลูกปั่นโป
โอ้ยปั่นให้แหลกไปเลยป้า
อาจารย์ พบกับช่วงพ่อลูกปั่นโป
ปั่นโป
เป็นช่วงที่พ่อลูกเล่งหงจะหาร้านอร่อยอร่อยโปรดีๆมาฝากเป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับ ร้านแรกวันนี้ครับ ร้าน Premium Craft Pizza ครับ ตั้งอยู่ที่ อาร์ คิว Bike สุขุมวิท สี่สิบเก้า โปรโมชั่นสำหรับแฟนรายการแจ้งว่ามาจากรายการกินเที่ยว อะราว เดอะ เวิลด์ ครับ เมื่อทานครบ หนึ่งพัน บาทนะครับ รับฟรีทันทีครับ mix sausage นะครับ มูลค่า สองร้อยเจ็ดสิบ บาท ตั้งแต่วันนี้ถึง สิบห้า กันยายน สองห้าหกเจ็ด ครับผม โปรโมชั่นของทางร้านนะครับ ชุดปาร์ตี้เซ็ตจากปกติ สองพันห้าสิบ บาท เหลือเพียง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น และยังแถมฟรีน้ำอัดลมอีก สอง ขวดใช้ได้ทุกสาขานะครับ แต่โปรโมชั่นหลักและโปรโมชั่นแฟนรายการไม่สามารถใช้ร่วมกันได้นะครับ
Premium Craft Pizza ร้านที่เกิดจากผู้บริหารที่ชอบทานพิซซ่า จึงเปิดร้านพิซซ่าครับที่ใช้วัตถุดิบนำเข้าเกือบทั้งหมด มีสาขาถึง สิบสอง สาขาแล้วฮะ ไปอร่อยกับเมนูแรกเลยครับ Extra Cheese สี่บวกหนึ่ง พิซซ่าบางกรอบอบร้อนๆเลยฮะ ใช้ชีสถึง เจ็ด ชนิดด้วยกันนำเข้าทั้งหมด ทั้งหอม นัว เข้มข้น เอาใจสายชีสขนาดนี้จะอดใจไหวได้ยังไง เปปเปอโรนี่ฮะ พิซซ่ารสชาติสุดเข้มข้นครับ ใช้เปปเปอโรนี่ที่นำเข้าจากอเมริกาเพื่อให้สัมผัสถึงพิซซ่าสไตล์นิวยอร์กแท้ๆ chicken wing ครับ ที่คุณครับสามารถเลือกคลุกซอสได้ตามที่ต้องการเลยครับ มีทั้งซอสบาร์บีคิวและซอส buffalo รสเผ็ดนั่นเองนะฮะ ทานคู่กับ ranch sauce ครับ สปาเกตตี้ truffle and mushroom ครับ เส้นสปาเกตตี้กับซอสทัฟเฟิลนำเข้าจากอิตาลีฮะ ใส่พาเมซานชีสครับ ที่บ่มกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ ใส่ใจทั้งวัตถุดิบและวิธีทำขนาดนี้พลาดไม่ได้นะครับ Rocket Italian sausage salad นะครับ ผัก rocket สดออร์แกนิก มากับไส้กรอกอิตาเลียนครับ ที่ทางร้านเนี่ยปรุงรสเองทำให้มีรสชาติที่กลมกล่อมทานง่าย มองข้ามไม่ได้เลยนะจ๊ะ
ร้าน Premium Craft Pizza ครับ ตั้งอยู่ที่ อาร์ คิว Bike สุขุมวิท สี่สิบเก้า โปรโมชั่นสำหรับแฟนรายการแจ้งว่ามาจากรายการกินเที่ยว อะราว เดอะ เวิลด์ ครับ เมื่อทานครบ หนึ่งพัน บาทนะครับ รับฟรีทันทีครับ mix sausage นะครับ มูลค่า สองร้อยเจ็ดสิบ บาท ตั้งแต่วันนี้ถึง สิบห้า กันยายน สองห้าหกเจ็ด ครับผม
ติดตามได้ทางช่องทางนี้เลย
ปั่นโปร้านที่สองครับ ชื่อว่าร้านชังกี้นะครับ ตั้งอยู่ที่สุขุมวิท ยี่สิบสาม ครับ เดินจาก บี ที เอส อโศก หรือ เอ็ม อาร์ ที สุขุมวิทเพียง ห้า นาทีเท่านั้น โปรโมชั่นสำหรับแฟนรายการเมื่อไปที่ร้านแล้วบอกว่ามาจากรายการกินเที่ยว อะราว เดอะ เวิลด์ นะครับ เมื่อทานครบ ห้าร้อย บาท รับทันทีส่วนลด ยี่ สิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่วันนี้ถึง สิบแปด กันยายน สองห้าหกเจ็ด ครับ
ชังกี้ร้านเบอร์เกอร์ที่เปิดมากว่า สิบ ปี โฮมเมดตั้งแต่ขนมปังไปจนถึงซอสมะเขือเทศ มาในคอนเซปต์ที่ว่าเบอร์เกอร์ไม่ใช่อาหารฟาสต์ฟู้ดแต่เป็นอาหารที่ได้รับความใส่ใจไม่ว่าจะเป็นไอเดียหรือวัตถุดิบ จึงทำให้เบอร์เกอร์ไม่เหมือนใครแน่นอน เมนูแรก The Daddy Burger เบอร์เกอร์ราดซอสที่เคี่ยวจากกระดูกเนื้อนานกว่า สาม วัน และใส่ทัฟเฟิลซึ่งเป็นซอสแบบฝรั่งเศสทานคู่กับซอสต่างๆของทางร้าน จะทำให้รู้สึกถึงเบอร์เกอร์ที่มีรสชาติที่ซับซ้อน แต่ก็ยังเข้าใจง่ายนั่นเองชังกี้วัดเบอร์เกอร์ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากน้ำพริกอ่องทางเหนือของเรานี่เอง มาผสมผสานกับเบคอนแจมแบบฝรั่งทำให้เกิดรสชาติใหม่ต้องมาลองแล้วล่ะครับเบอร์เกอร์ไก่ไข่เค็มไชยา เบอร์เกอร์ไก่ทอดที่ทานกับซอสไข่เค็มไชยาของดีของดังจากจังหวัดสุราษฎร์ธานี ทานคู่กับของดองแบบฝรั่งเพื่อตัดเลี่ยนลงตัวจริงๆครับเบอร์เกอร์ sour cream and onion ซอส sour cream กับหอมเจียวกรอบๆครับ เมนูนี้ห้ามพลาดนะจ๊ะซีซ่าสลัดครับปลาอินทรีเค็มจากจังหวัดสงขลามาทำเป็นซอสซีซ่าทานกับคุกกี้เบคอนที่ใส่สมุนไพรไทยลงไป อร่อยไม่เหมือนใครแน่นอนครับ
ร้านชังกี้นะครับ ตั้งอยู่ที่สุขุมวิท ยี่สิบสาม ครับ เดินจาก บี ที เอส อโศก หรือ เอ็ม อาร์ ที สุขุมวิทเพียง ห้า นาทีเท่านั้น โปรโมชั่นสำหรับแฟนรายการบอกว่ามาจากรายการกินเที่ยว อะราว เดอะ เวิลด์ นะครับ เมื่อทานครบ ห้าร้อย บาท รับทันทีส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่วันนี้ถึง สิบแปด กันยายน สองห้าหกเจ็ด ครับ
ติดตามได้ทางช่องทางนี้เลย
ก่อนเราจากไปวันนี้ต้องขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำครับภัตตาคารเล่งหงสุขุมวิท หกสิบสอง ตอนนี้เล่งหงเราจัดโปรโมชั่นครับ บุฟเฟ่โต๊ะจีนนะครับ ในราคาเพียง แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นทานได้
ครับ
สอง ชั่วโมง เป็ดปักกิ่งกินไม่อั้นเล่งหงซาลาเปา ตอนนี้มี สี่ สาขานะครับมีเสิร์ฟทั้งหมด
ครับ
แปด ไส้ความอร่อย ขนมจีบก็มีอุดหนุนเราได้เลยครับ
ขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรครับ มีแบบสูตร original แล้วก็สูตรขิงผง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีน้ำตาลนะครับ สามารถหาซื้อดื่มได้ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศไทยแผนกชากาแฟครับ Shopee Lazada search ว่า Herbal House underscore official ครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมพูดคุยกันได้ครับ ที่ ไลน์ แอดครับ at Herbal House ครับ TikTok ของเรา search ว่า Herbal House ครับ
กลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้ากับช่วงพ่อลูกปั่นโป
ปันโป
กินเที่ยว around the world กินเที่ยว around the world.